ถ่ายรูปสินค้ามาธรรมดาธรรมดาแบบนี้ เอามาให้ ChatGPT ช่วยเปลี่ยนให้เป็นรูปโฆษณาแบบนี้ เราไปลองทำกันค่ะ ซึ่งวิธีทำก็คือให้กดปุ่มบวกตรงนี้เลยค่ะ แล้วอัปโหลดรูปสินค้าของคุณขึ้นไป แล้วหวานก็จะใส่ prompt ลงไปแบบนี้ค่ะ ช่วยสร้างรูปสินค้านี้ให้เป็นรูปโฆษณา ให้สินค้านี้ลอยเหนือน้ำแบบอ่อนโยน น้ำเป็นสีฟ้า ภาพโดยรวมต้องดูสดชื่น สื่อถึงความเป็นผู้หญิง แล้วเราก็กด generate ได้เลยค่ะ อ่า แล้วเราก็ได้รูปรูปนี้ออกมานะคะ ซึ่งหวานว่ามันใช้ได้ทีเดียวนะทุกคน เขาเหมือนรูปโฆษณาใน magazine เลยนะคะ อาจจะมีผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยเรื่องของสินค้านะคะ ตรง packaging ของสินค้า ซึ่งถ้าเอาไปใช้งานจริงๆอะค่ะ ก็อาจจะต้องมีการ retouch เกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยอะนะคะ แต่โดยรวมก็คือเขาสามารถสร้างรูปออกมาได้ตาม prompt ที่หวานกำหนดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถแต่งภาพได้ง่าย ๆเลยนะคะ แค่สั่ง ChatGPT ง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยค่ะ ใครที่มีรูปสินค้าอยู่อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปในสตูดิโอหรืออาจจะไม่ได้มีช่างภาพในการถ่ายรูป คุณก็สามารถลองเอารูปสินค้าของคุณนะคะ มาใช้ ChatGPT ในการปรับแก้ไขรูปทำให้เป็นรูปโฆษณาแบบนี้ก็ได้นะคะ และถ้าคุณอยากดูการสร้างรูปอื่นๆ ด้วย ChatGPT ก็สามารถไปดูคลิปเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube ผู้หญิงแก้มกลมคลิปนี้เลยนะคะ